คันนี้เป็น colorado ปี สิบเอ็ด แท้ๆนะครับ เหมือน ดีแม็ก ทุกอย่างนะครับ จะเป็นรถแบบเดียวกันเครื่องเหมือนกันช่วงล่างเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็น ดีแม็ก นะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่านะครับ ราคาขาย รถคันนี้นะครับ คัดสภาพมาแล้วนะครับ ไม่มีเฉี่ยว แม้แต่นิดเดียวนะครับ ไม่มีชน เม็ดอาร์ควงกบประตูโครงสร้างหลักเดิมๆหมดนะครับ ผมขาย สองแสน ต้นๆ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันครับสวัสดีครับ บานาน่าโฮมคาร์ วันนี้ก็รีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ เข้ามาใหม่ครับ colorado ปี สิบเอ็ด แท้นะครับ คันนี้ทำสีเฉพาะภายนอกนะครับ ข้างในโครงสร้างหลักเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สภาพสมบูรณ์จริงๆ รถรับประกันก่อนและหลังการขาย ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้เดี๋ยวดูรายละเอียดกัน สวยจริงๆนะครับ คันนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับ รถปกติแล้วเนี่ยเราจะขายเฉพาะสีเดิมนะครับ แต่คันนี้ที่ผมเอาเข้ามาเพราะว่าคัดแล้วคัดอีกนะครับ ดูแล้วดูอีก บอกได้เลยว่าสวยจริงๆ เดิมจริงๆนะครับ จากด้านหน้าเลยนะครับ รถกับสีมานะครับ แต่ว่าโครงสร้างหลักเดิมจริงๆนะครับ จุดสำคัญนะครับ ผมบอกทุกคันนะครับ คือแผ่นเพจนะครับ ต้องเรียบแบบนี้นะครับ แล้วเป็นเพจเดิมโรงงานนะครับตามอกครบนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ คันนี้ไม่ได้ทำเพจมาใหม่ ไม่ได้ติดใหม่นะครับ รถทำสีภายนอกนะครับ แต่ว่าเพจเนี่ยนะครับ ลองดูนะครับ ทั้งเพจทั้งสติกเกอร์เดิมๆนะครับ ดูคานนะครับ คานหน้านะครับ คานหน้าเดิมจริงๆนะครับ เนียนทุกจุดเลยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ลองดูให้ดีนะครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับซุ้มนะครับเดิมๆนะครับ ซุ้มเดิมนะครับ คานหน้าคานข้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆ เดิมทุกจุดนะครับ เป็นรถทำสีเฉพาะภายนอกนะครับ ผมเน้นผมย้ำแล้วนะครับ สีสวยมากๆนะครับ เป็นน้ำเงินแก้ว สีสดจริงๆนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ บอดี้บางเดิมนะครับ คันนี้เครื่องแน่นๆจริงๆนะครับ คันนี้เป็นปี สิบเอ็ด แท้ๆนะครับ จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อย แม็กสวยๆนะครับ ยางดอกเต็มๆนะครับ แชสซีนี่คือเดิมๆนะครับ ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนแน่นอนนะครับ เราตรวจสอบให้แล้วนะครับ ลูกค้าเนี่ยมาตรวจสอบได้อีกทีหนึ่งเลยนะครับ ก่อนซื้อก่อนขายกันนะครับ เดี๋ยวดูโครงสร้างนะครับ อันนี้เป็นเม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ ทั้งสองฝั่งจะเหมือนกันนะครับ คือเม็ดอาร์ควงกบประตูอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ แผงประตูนะครับคันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ พรมสวยมากเลยนะครับ ทรงรถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับบอดี้ได้บางๆเดิมๆทั้งคันนะครับ บอดี้บางๆเดิมๆนะครับ ชัสซีนะครับไม่มีพ่นนะครับไม่มีโรยสีนะครับเป็นชัสซีเดิมๆโรงงานนะครับ รายละเอียดทุกจุดนะครับ ดีมากๆเลยนะครับคันนี้ บอดี้ได้บางได้เดิมนะครับเมื่อกี้ดูด้านหน้าไปแล้วนะครับอันนี้ด้านหลังต่อเลยนะครับ เห็นชัดมากเลยนะครับคันนี้ ด้านหน้าเดิมๆนะครับด้านท้ายนะครับเดิมสนิทนะครับคันนี้ รายละเอียดดีจริงๆนะครับ รถไม่มีตำหนิ แม้แต่นิดเดียวนะครับลองลองดูให้ชัดๆนะครับ สวยจริงๆนะครับบอกได้เลยว่าสวยมาก บอดี้บางเดิมทั้งคันเลยนะครับเนียนๆเลยนะครับ ชัสซีเดิมๆนะครับ คันนี้ก็เป็นพวง พวงมาลัย power นะครับไฟฟ้าแล้ว เมื่อกี้เราดูเม็ดอาร์คข้างซ้ายนะครับอันนี้ลองดูข้างขวานะครับ ดูให้ลึกๆชัดๆนะครับ สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากๆนะครับของแถมเหมือนเดิมนะครับจัดหนักอยู่แล้วนะครับห้ารายการนะครับกล้องหน้ากล้องหลังจอใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่น้ำมันเต็มถังนะครับพวงมาลัยสวยเลยนะครับแต่งหัวเกียร์สวยพวงมาลัยเดิมมีครบนะครับอันนี้มาเดิมนะครับแต่ว่าเราจะให้ของแถมไปด้วยนะครับ ข้างหลังสวยเลยนะครับคันนี้ คันนี้นะครับผมวอร์มเครื่องเอาไว้นะครับสตาร์ทเอาไว้อยู่นะครับประมาณสิบนาทีแล้วนะครับเพื่อจะดูว่าไอจะพ่นหรือเปล่านะครับส่วนมาก ดีแม็ก นะครับ Common Rail เนี่ย จะมีไอนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีเลยนะครับ ดูเครื่องไปก่อนนะครับด้านข้างเครื่องนี่คือแห้งๆนะครับเดี๋ยวซูมไม่เห็นลึกๆนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้เพจนะครับย้ำกันอีกรอบนะครับดูกันชัดๆนะครับ เดิมๆนะครับ ไอไม่ออกไอไม่พ่นนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับคันนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับเราคัดรถจริงๆนะครับแล้วเรารีวิวให้เห็นอย่างชัดๆอย่างละเอียดเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ ติดต่อมากับทางช่องทางขายใต้เพจนี้ได้เลยนะครับ มีทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าสำหรับเต็นท์ที่จะเอาไปทำกำไรนะครับ พี่ๆที่จะตัดไปขายนะครับ ก็ติดต่อมาหาทางเต็นท์ได้เลยนะครับ เรามีราคาให้อยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ สวยมากนะครับ เน้นและย้ำว่าสวยจริงๆนะครับ เพจเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ปี สิบเอ็ด แท้นะครับ คันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลน์หน้านะครับ กับรถคุณภาพดีๆต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ